นี่ดูต้นไม้ใหญ่
สวยด้วย
ทางเข้าอ๋อสวยนะ นี่
ทางเข้าทางเข้ามันจะเป็นดอกไม้สีเหลือง
อ่า อันนี้เป็นอะไรเนี่ยที่เขาปรับปรุงอยู่ อันนี้เขาเรียกว่าบ้าน
น่าจะสร้าง
บ้านเมา วัดบ้านเมา ตำบลสะคูอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนี่ในเขตบ้านเมา ถนนเขา ถนนสวยอยู่ เป็นลาดยาง แต่ยังสวนเลนกันอยู่นี่ก็ดีแล้วนะนี่ก็เนียบแล้วนะ ใช้ได้
ทำบ้านขนาดนี้
เออเข้าหมู่บ้านถนนลาดยาง มาเรื่อยๆแถวนี้ป่า ข้างในจะเป็นป่าใหญ่ๆต้นไม้ใหญ่ๆสวยๆต้นบ้าบ้านเรานี่ป่าไม้เยอะฮะ
เสือไหม มีเสือไหม
ไม่มีเราไม่มีภูเขามันไม่มีเสือหรอก
เอ๊ะนะ
นู่นถ้ามีเสือมันต้องแถว เอ่อ ที่มีภูเขาอ่ะป่าใหญ่ๆมุกดาหารอะไรพวกเชื่อมที่ว่ามันเชื่อมกัน กับเขาใหญ่ๆอาจจะมีหรือว่าไม่มีไม่แน่หรอกไม่มีหรอก
มุกดาหารมันเชื่อมกับอะไร
กับกับกับเขตติดต่อกันแหละกับแถวร้อยเอ็ดเราอ่ะอันนี้งานอะไรเขาเนี่ย โอเค
ก็แตก
อ่านงาน
บวชมั้ง
งาน
ถ้าหน้านี้
อ๋อสงสัยจะงานบวชอ๋อเบรกเบรกเบรก โอเค
งานแต่ง
เอองานแต่งงาน
แต่งอยู่
เอองานแต่ง
มีรถแห่ด้วย
ใช่ สงสัยเจ้าบ่าวคนทางไกล รถบัสคันใหญ่โต อ้าววันนี้น่าสนใจไว้หอบกล่องไปแล้ว เจ้าบ่าววะ ญาติเจ้าบ่าวหอบกล่องวะ
อุ้ย
บ้านวัง
เบนเทน
อะไรคือเบนเทน
รถใช่ไหมพวกนี้
ใช่
อ๋อ
เป็นลายเลย
ดูต้นไม้แถวนี้เนาะดู ต้นไม้ใหญ่ๆทั้งนั้นต้นไม้ใหญ่ สวยๆ หมู่บ้านนี้เคยมีคนถูกรางวัลที่หนึ่งนะเนี่ย
อืม
แถวนี้น่าขาย หน้าที่ขายของเขาร่มรื่นดีเนาะ
ใช่
เออเนี่ยที่ขายของซ่อมรถ ร่มรื่น
กลัวน้ำไหม น้ำพึ่ง
คอกวัวเขาอย่างใหญ่โตเลยเหรอ คอกวัวใหญ่โต
น้ำพึ่ง
อืม ถนนเรียบ ทางนี้จะไปอาจสามารถ ทางเชื่อมระหว่างอำเภอสุวรรณภูมิไปอาจสามารถ
แม่น้อยมุกดาหารมันติดกับเอ่อประเทศอะไร
ก็ประเทศไทยนี่แหละ มันติดกับฝั่งลาว
อ๋อ
มันก็อยู่ประเทศไทยเรานี่แหละ จังหวัดมุกดาหาร เดี๋ยววันหลังก็ก็ไปเที่ยว เราไปเที่ยวไปเที่ยวอ่าเขามีกังหันด้วย แต่เราไปเที่ยวกังหันที่มุกดาหาร ภูเขาหิน นี่ทางจากสุวรรณภูมิไปอาจสามารถถนนเส้นนี้ วิ่งได้ วันนี้เป็นวันเสาร์ รถเยอะ รถก็ค่อนข้างเยอะหน่อย แต่ถนนหนทางร่มรื่นดีนะ
อืมต้นไม้เยอะข้างทาง
อืมต้นไม้เยอะ ร่มรื่นดี สองข้างทางก็เป็นนา ผ่านหมู่บ้าน ผ่านนา แต่ว่าถนนเส้นนี้จะไม่มีปั๊มน้ำมันนะจ๊ะ คนทางไกลผ่านมาผ่านไปต้องเติมน้ำมันให้เรียบร้อยนะ เติมน้ำมันมาจากถนนใหญ่ให้เรียบร้อย เอ้ยเอ้ยเบียดเกิน ชิดเกิน โอ้ มองมาไกลๆนึกว่าหนองน้ำ อ๋อ ปืดปืดปืด ทุ่งกว้างเขียวขจี อีสานน่าเที่ยวนู่นนะทางนู้นก็นาทางนี้ก็นา โอ้โห
แถวนี้มันแต่ว่าชุ่มๆไหมแต่ว่า
สวย ใช่ใช่นี่มีน้ำ โอ้โห น้ำเนี่ยเห็นไหม
ฝนลงใส่เลย
ฝนดีอยู่ นี่ทางนี้ก็สวย นี่เห็นไหม โอ้โห สวย ดูอ่ะ อุดมสมบูรณ์ ชุ่ม อะไรเนี่ย มีร้านหมูกระทะด้วย ตัวเบ้อเร่อเลย โอ้โห เดี๋ยวนี้คนนิยมนะเนี่ย อืม อ๋อ ก็ขายเป็นกิโล อาหารน่ากินอืม
เป็นชุดอะนะ
ไปข้างหน้ามันจะมีที่แบบเขาขายอ้อยขายอะไรเนาะ คั้นน้ำอ้อยคั้นน้ำสดๆ น่ากิน เดี๋ยว ฮัลโหล มีอ้อย โอเคจ้า
เนี่ยดินมันชุ่มมาจากนั้น
โอ้สวยๆนะ โอเคเดี๋ยว เดี๋ยวพาไปเที่ยว คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนค่ะ